โอ้ยคิดว่าสิบ่มีจังซี่อีกหรอกครับ ตั้งแต่สมัยผม คิดว่าสิบ่มีนี่หนุ่มโจเฮ็ดคักอยู่ พ่อหนุ่มโจมาบริหารแทน
เนี่ยอย่าย่องซ้ำจะย่องลูกชายเจ้าของไหมล่ะจังค่อยว่าเขาเจ้าสวยย่องลูกชาย
บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาค่ากำปั้นไหม
กระแสวงกำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุขสิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
มันเป็นยังไงเนี่ยอาจารย์
นี่ มือปวดลงมานี่ คือว่าสิย่างได้ได้บ่นี่ไหมยังไงลองเดียดเดียดเดียดปวดขึ้นไหม
หรือผู้ใดหูจักคลินิกดีนะฮะหรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยเด้อครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก คือเฮ็ดบาปผมแท้ พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้าสำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้คือ DNA ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ ส่งกำลังใจสำหรับคนที่เดินตามหาฝันสำเร็จแล้วบ่มีพออยู่นั่งครับ สายเลือดนักสู้ครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่ เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่างพอขีดเส้นทางให้ลูก บอกมีคำว่าทุกข์ล้มลุกคุกคานนานปี จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อส่งต่อมาให้ลูกชายพ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมายแอบนอนห้องไห้มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกผู้เป็นทุกอย่างหวังแค่ลูกบ่ลำบากฮีโร่ที่ลูกหาเป็นพ่อเป็นหมอเป็นครูมาหอดมือนี้สิ่งที่ลูกเห็นพ่อจงรับรู้สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA สายเลือดนักสู้ครับเป็นจังใดลูกชายของเจ้าเก่งบอ DNA จากพ่อส่งต่อมาให้ลูกชายพ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมายแอบนอนห้องไห้มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกผู้เป็นทุกอย่างหวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อ เป็นหมอ เป็นครู มาฮอดมื้อนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA เห็นความสำเร็จมื้อนี้ คิดฮอดพ่อครับ คิดฮอดพ่อผู้พาสร้าง คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกคนที่นะครับ เดินตามฝันในวันที่พ่อบ่อยู่นำครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ จนฮอดจุดหมาย แอบร้องไห้มาถึงเส้นชัย แล้วพ่อบ่อยู่ เพลงนี้ครับ ถ่าย MV วันที่ 7 ออนแอร์ทั่วโลกวันที่ 10 นะครับเด้อ ฝากแฟนๆ คนละแชร์ คนละเชียร์กันแล้วกันครับ สายเลือดนักสู้เป็นผลงานเพลงพิเศษครับ แต่งขึ้นเพื่อรำลึกถึงนะครับ ความรู้สึกของผมนะครับ ซึ่งคิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้ง บ่คิดว่าสาวน้อยแพงสิมาฮอดมื้อนี้ครับ ต้องขอบคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวง เจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพ แฟนคลับแฟนเพลงที่ให้การอบอุ้มสนับสนุนทุกๆคนครับ ถ้าบ่มีท่านคงบ่มีหนุ่มโจ คงบ่มีเวทีสาวน้อยครับ หลายเรื่องเล่าที่ผ่านมาครับ สตอรี่ในการล้มลุกคลุกคลานของสาวน้อยแพง กว่าสิมาฮอดมื้อนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทีมงานเตยเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาส่งต่อให้สำหรับพระเอกน้อยกันแล้วกันครับ น้องปามี่เพชรบ้านแพงครับ